ต้องเอายอดมะนาวมาใส่ครับ
ตอนนี้เมืองมังนาว
ฮะ ตอนวะครับ
บ่อันเอามาเทียบตอนเขาเอิ้นหยังครับต่อกิ่งบ่ครับหรือหยัง
อันนี้เขาถ้าถ้าเอามาเสียบแบบนี้เขาก็เรียกว่าอ่า ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเสียบยอดต่อยอดไหมอันนี้เรียกว่าเสียบยอดนะครับถ้าเอายอดมาเสียบแบบนี้เขาเรียกว่าเสียบยอดแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เขาเรียกต่อยอด
อ๋อ เสียบยอดกับต่อยอดอ๋อ
คือเอาเอายอดไม้มาต่อนะอันนี้เอามาเสียบข่างนะครับ
เป็นพันธุ์ใหม่
ครับเป็นพันธุ์ใหม่ถามว่าเราอยากได้พันธุ์เดิมไหมก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะครับมันก็จะ ก็ได้ทั้งสองพันธุ์คือพันธุ์นี้กับพันธุ์นี้อันนี้มะกรูดครับอันนี้มะนาวครับ ผมทำนะครับ
อันนี้ผมสงสัยมาโดนแล้วครับ เอายอดบักนาวใส่นอด ยอดบักม่วงได้บ่ครับ
ต้นบักนาวใส่ยอด
ถามว่าได้บ่ได้แต่ว่ามันบ่เกิดครับเพราะว่ามันคนละสายพันธุ์ครับ
มันบ่เกิดครับ อ๋อ
มันคนละตระกูลคนละสปีชีส์นะครับ
อันนี้คือความสงสัยส่วนตัวครับ <laughs>
ครับ ไม่คือคืออันนี้ถามว่าใส่ได้ไหมได้แต่มันไม่เกิดครับเพราะว่า
ครับผม
มะนาวมันกับสปีชีส์หนึ่งอันนี้มันกับสปีชีส์หนึ่งนะครับ
บักนาวกับบักกูดใส่กันได้
อ๋อ ครับผม
ได้ครับพวกมะนาวมะกรูดมะสังพวกนี้ได้ครับ
อืม บักสังบักหยัง
อ่า อันนี้ก็เหมือนกันครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ส่วนมากมันก็จะเป็นลักษณะมันมัน อ่าผมจะทำตัวนี้นะครับทำให้ดูแล้วก็มา เวลาเรา เราจะมาเสียบนะครับให้ดูทางโค้งของมันนะครับ
ถุงกูจะถือมันยังมันจะขยายอันนี้กูว่า
ให้ปาดทางโค้งนะครับเพราะเอาทางโค้งมันเอาเข้านี่มันจะมีโค้งมันเห็นบอกความโค้งของมันนะครับมันจะมีความโค้งอยู่ครับ
อ๋อโค้ง
เอาเอาโค้งนะเข่าครับเวลาเวลาเขาเสียเขาก็มาเล็งมึงเออมันทางไหนโค้งเนาะครับ
อ๋อครับผม
เออทางทางทางนี้มันโค้งเนาะครับพวกกสิปาดทางนี้นะครับ
อา
อืม
เพิ่นเคาะแล้วเดะ อย่าถามหลาย
ขอระบอก อ่ะแป๊บนึงครับ
อาพอครับ เดี๋ยวเบิ่งทางโค้งก่อนครับ
นี่ครับหลังจากนั้นเราก็ปานี่ จะเรียบไม่เรียบไม่เป็นไรหรอกครับคอยคอยได้ปาดครับ เวลานั้นก็มาเสียบใส่นะครับเสียบเข้าไปเลยนี่
ข้างปาดของได้
เออถ้าถ้าลอกเปลือกนี่ใส่ตรงกลางก็ได้เพราะว่าท่อลำเลียงอาหารมันไม่ได้ขาดออกมาแต่ถ้าเกิดว่าเรามาผ่าไปนี้ท่อลำเลียงอาหารมันจะขาดหมดครับ
อืม
เมื่อเมื่อเวลามาใส่หมดครับใส่เข้าไปนี่ มือใหม่ผมก็บอกแล้วว่าใส่ฟางมัด
ฟางมา
อ่าใส่ฟางมัดก่อน
อ๋อ
จัง
ถ้าพอใส่ฟางมัดถ้าเป็นมืออาชีพเขาพันได้เลยแต่ว่าบางทีเขามาเห็ดมันมันรุดนะครับถ้าเขาฟางมัดนี่บ่มีรุดครับ
เดี๋ยว
อ่าเทคนิคนะครับก็คือเอาฟางแบบนี้มัดไปก่อนนะครับนี่
จังพัน
เออจังพันก็เป็นเทคนิคสำหรับคนคนที่ว่ามือใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเราเขาอยากใส่อันนั้นก็ได้แต่ว่าบางทีเขาไปพาโลดนะมัน บอกไว้ก่อนว่า
อ่ามันจะอาจจุด
มันมันบ่เป็นนะครับ
จุดมันอาจสิเคลื่อนไหว
ครับมันอาจจะเคลื่อนไหวนะครับ
อืม พอดีแหละ
เอาบ่ได้เอามาปลูกอยู่ที่ดินบ่ครับนี่
เออ อันนะครับ
นี่ปล่อยให้มันเกิดไม่อยู่ในค่าต้นเลยวะ
อันนี้เขาเอายอดมันขึ้นเลยครับ
แต่ว่าต้นมันอยู่ที่ดินแต่เก่าแล้ว
เออต้นนี้มันก็เป็นต้นคือเก่าครับไอ้พันธุ์นี้มันก็จะเป็นพันธุ์นี้เหมือนเดิมแต่ยอดจากขึ้นไปนี้จะเป็นพันธุ์ที่เราเอามา
แสดงว่ายอด ยอดบักขาม
เออ
ฝักใหญ่เอามาใส่ฝักน้อยก็ได้
ได้ครับ
กับบักขามได้
อ๋อบักขามบักขามไง
มะขามใหญ่มะขามน้อยได้ครับ
อ๋อได้แม่นบ่ครับ
ได้ครับแต่ว่า
ชนิด
อ๋อ
ถ้ามะขามใหญ่ว่าซื้อไปตอนเอาง่ายดี
เดียวกัน
ตอนเอาดีกว่าแม่นบ่ครับ
ทานได้บ้านทานหู
แป๊บนึงแป๊บนึงครับเอ้า อันนี้มะขามจากการตอนนะครับ
อ๋อ ครับผม
มันก็จะออกรากพอออกรากมาเราตัดมาให้ให้พยายามตัดใบให้เบิดพอตัดใบเบิดแล้วเขาจุ่มน้ำนะเดี๋ยวจุ่ม โอ้ยน้ำน้ำก่อน ไอ้จุ่มน้ำเพราะมันเปียกปุ๊บมันบอกครับเขากลับว่าปลาถิ่มไว้ บ่ตายครับ แต่ว่าเขาตัดมาส่วนมากคนเขาย่านย่านมันตายใบก็บ่ตัดง่าก็บ่ตัดมันบอกครับเสียดายเอาไปมาตายตายจ้อยต้องพยายามเละออกให้เบิดเลยยอดมันนะเดี๋ยวมันขึ้นมามันแตกออกเองครับเห็นบ่ที่ต้นไม้ที่เขาเอาบอนมาขายนะเขาตัดงาตัดหยังน่ะบ่มีตายครับ
ครับ อืม
สถานการณ์เดียวกันครับ
อืม ขอบคุณครับ
อ่านะครับเนาะเดี๋ยว
อันที่
<laughs> ขอเชิญเชิญไปทางนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวกลุ่มใหม่มาไล่แล้วครับโทษทีนะครับ
ได้ครับผม
มากันน้ำเรียบครับ
น้ำเรียบน้ำเรียบ
ครับ
น้ำเรียบ
เออ
น้ำเรียบ
ไปฐานต่อไปครับ